อ่าสวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องมาดีครับผมนะครับนะ อันนี้อยู่กับน้องสโรชาและก็หมูน้อยนะครับนะสโรชากับผสมได้ เดือนกว่าแล้วพี่น้องครับนะเกือบสองเดือนละนะครับ ผสมถ้าจำไม่ผิดนะเป็น เค เอฟ หกแปด นะครับนะ ที่ถามเจ้าของพระเจ้าหมูเซานะครับมื้อนี้กับวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านนะตัวนี้ติดตามพัฒนาการ มาตั้งแต่เด็กน้อยเลยครับเนี่ยนะครับนะจนจนได้ผสมละนะครับ นะตอนนี้เพิ่นยังเปิดราคานะครับนะฮะเพิ่นยังเปิดราคาไว้เพิ่นสิขายแพ็คคู่นะฮะเพิ่นไม่แยกนะครับ นะฮะแพ็คคู่เลยทั้งพี่ทั้งน้อง นะครับก็ ตัวนี้ลูกของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับแจ็คพอตร้อยล้าน เมืองไทยฮะนะสวดจูกผูกฮะสีดีนะครับ นี่น้องคือหมูน้อยนะครับ นี่หมูน้อยนะฮะตัวนี้ลูก เอ่อ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ นะโชคเนรมิตฟาร์มนะฮะ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ อายุประมาณสิบสี่เดือนครับนะสำหรับน้องหมูน้อยนะครับนะ ตัวน้องนะครับนะแพ็คคู่ฮะ นะเพิ่นบอกว่า นะถ้าขายนี่เพิ่นจะขายแพ็คคู่นะเพิ่นบ่แยกนะครับแต่มีคนให้ราคาแหละเพิ่นเปิดไว้ห้าแสนนะครับนะคู่นี้นะครับ แต่ เอ่อนะมีคนก็สนใจเยอะครับแต่เพิ่นเพิ่นขอแยกนะแต่เพิ่นบ่แยกนะครับ เพิ่นสิขายแพ็คคู่เลยนะครับ เบื้องไทยครับนะ ตัวนี้กีบขาดีนะครับนะเบื้องไทยปันหมูฮะ นะสมเสือน้องหมูน้อยนะครับ น้องหมูน้อย วันนี้มาเที่ยว ฟาร์มพี่ไพศาลนะครับนะ จริงๆมางานมามาตรวจทองงัวนมแล้วก็ฝังซีดางัวเพิ่นนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ แม่เป็นลูกผสมบาซินนะครับนี่ เอฟ หนึ่งนะครับนี่นะครับนะ เอฟ หนึ่ง นะงัวอยู่บ้านโนนอุดมนะครับนะตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะยามมื้อเช้านะครับนะ พระอาทิตย์จะขึ้นนะผมมาเช้าแล้วมาตั้งแต่ตีห้าละนะครับ มาตั้งแต่ตีห้าละ นะครับ งาลายนะครับนะงาลาย นี่น้องหมูน้อยนะครับ น้องหมูน้อยตัวนี้สิบสิบ สิบสี่เดือนนะประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนนะประมาณนี้สิบสี่เดือนสิบห้าเดือน นะเบื้องหลังนะ ประทัดหลังตรงนะฮะกว้างนะฮะลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะครับ สวยมาก สวยมาก นะเพิ่นเอิญแล้วครับนะฮะหมอวัวเข้าแล้วนะวัวนมนะครับ สวยงามครับนะฮะ หลังตรงเลยนะฮะประทัดหลังนี่ตรงเลยนะครับนะสำหรับ เอ่อสโลชานะครับ แดงดีฮะเม็ดสีดีเลยนะครับ เม็ดสีดี นะครับ เบิ่ง เอาดูว่า สโรชานะครับนี่อัปเดตบ้างต้นหน่อยๆนะครับจนได้ผสมแล้วนะครับนะรอตรวจท้อง อ่ะสโรชาลุกมา สวยงามดีครับสำหรับสโรชานะครับ แจ็คพอตร้อยล้านนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่เขานะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่เขา งาหลายครับนะฮะ งาหลายบักคักเลย นี่แม่สวรรค์มันเกือบยี่สิบปีอะดินะฮะ สิบแปดปีเพิ่นมานะครับตัวนี้ นี่ครับแม่เขานะครับนะ ตัวนี้เป็นลูกผสมอินดูบราซิลนะครับ แม่น้อยนะครับมอใหญ่นะนะครับนะแม่น้อยซื้อแม่ใกล้แก่นะครับนะ แต่แต่พอเพิ่นขายลูกหลานมานี่นะครับเพิ่นมาได้เป็นล้านแล้วนะ ให้ลูกดีครับนะฮะนี่แม่น้อยนะครับโตไม่ใหญ่นะ นะเบิ้งลูกเขาเนี่ย นะครับนะเบิ้งลูก นะลูกสวยนะ เบิ้งไทยฮะ นี่การพัฒนานะครับ เบิ้งกีบแข้งกีบขานะครับนะ ขาสวยกระทู้ขาแข็งแรงแม่กับลูกลูกที่ใหญ่ก็แม่ตัวนี้ นะครับบังแม่ด้วยสิมิตรตินะขนาดสิบก็เดือนนะครับ เบิ้งช่วงท้าย เบิ้งกระทู้ขาครับ นี่คือการพัฒนานะ ปานหมูหน่อย ซื้อซื้อหมูนะครับ เอาหมูน้อยนะฮะ ลำโตมันนะครับ ไปตัวนี้ รู้ป่ะ เบิ้งแม่กับลูกครับนะฮะ โอ้ยนะลูกนะรัสออนนะพี่น้องครับ อ่ะหมูน้อยเร็ว เบิ้งไทยครับปานหมูเลยนะครับนะ ขณะที่กินต้นยานะครับนี่อาหารไม่ค่อยได้เสริมนะครับนี่ แม่น้อยๆนะแต่ให้ลูกดีนะครับ แข้งขาดีเลยตัวนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ สิบสี่ สิบห้าเดือน น้องหมูน้อยนะไม่ได้ใส่แม่กันสั้นนะครับนะต้องขออภัยหลายๆนี่แม่ครับตัวนี้น้อยนี่นะฮะแม่ไก่แจ้นี่นี่คนเซาทองนะครับนะแสนหนึ่งนะนี่แม่นี่นะครับนะขนาดเอ่อเทาๆนะครับในแก่ๆนะครับนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้ลูกดีนะครับนะ ว่าใส่บล็อกเก้านี่แหละนะครับ นะ เบิ้งครับนะ เบิ้งไข่เบิ้งดาก ส่วนจุผูก ความจุเนื้อนะครับนะหลายนะครับ น้องหมูน้อยนะครับ แม่กับลูก พี่นะฮะ เป็นพี่สาวนะสโรชา นะครับแต่บรรยากาศดีฮะปากช่องนะครับ น้ำตะเสาฮะตัวนี้นะครับ โอเคพี่น้องครับนะเดี๋ยวพบกันไว้นะครับนะเดี๋ยวไป ตรวจท้องงัวนมก่อนนะครับ น้องสโรชาตัวนี้นะผสม เค เอฟ หกแปดนะครับ ลุ้นๆเลยครับตัวนี้นะครับ ลุ้นๆเลยครับ สวยงามมากฮะสโรชานะครับ เอารู้ป่ะ โอเคพี่น้องครับนะพบกันคลิปต่อไปนะครับนะผมยังเปิดราคานะครับนะฮะเป็นว่าหาแสนบ่แยกคนว่านะครับนะเอาไว้แพ็คคู่เลยนะครับ โอเคพี่น้องครับนะพบกันไหมนะครับนะสวัสดีครับ